สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับครูพสุวัฒน์ Online จะขอมาอัปเดตนะครับ ระบบรับสมัครงานวิ่งออนไลน์นะครับ ที่เคยได้แจกฟรีไปนะครับ ซึ่งในเวอร์ชันเดิมนะครับ จะเป็นเวอร์ชันที่ใช้ในการแจ้งเตือนผ่าน Line Notify นะครับ แต่ก็อย่างที่ทุกท่านทราบนะครับว่า ในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้นะครับ จะเป็นการสิ้นสุดการให้บริการ Line Notify นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยจะมาอัปเดตนะครับ ให้เป็นการแจ้งเตือนผ่านตัว Telegram แทนนะครับ ซึ่งในเวอร์ชันนี้นะครับก็ได้ปรับนิดหน่อยนะครับ ก็คือจะมีในส่วนของหน้า Google Sheet นะครับ ซึ่งแต่เดิมเนี่ยผมใช้เป็น Token Line นะครับ แต่ว่าในเวอร์ชันนี้นะครับ จะถูกปรับมาเป็น Telegram Bot Token นะครับ แล้วก็จะมีเพิ่มในเรื่องของ Chat ไอ ดี เข้ามานะครับ แล้วก็จะมีการปรับโค้ดของ App Script นะครับ บางส่วนที่จะต้องปรับไปใช้ของตัว Telegram นะครับ ในส่วนของการทำงานในระบบรับสมัครงานวิ่งนะครับ ก็จะคล้ายๆเดิมนะครับ เราก็จะมีรายละเอียดในการจัดงานนะครับ มีเส้นทางการแข่งขัน แล้วก็มีประเภทการแข่งขันให้สามารถตั้งค่าได้นะครับ จากใน Google Sheet ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ เวลาสมัครนะครับ ผมจะลองทดสอบกรอกข้อมูลนะครับ นายกอเอ๋ยกอไก่นะครับ เป็นเพศชาย วันเกิดนะครับ โอเค อายุ ที่อยู่นะครับ ทดสอบแล้วกัน เบอร์โทรศัพท์ อ่า ศูนย์แปดสองสี่ห้าหกเจ็ดแปด โอเค อีเมล นะครับ ประเภทการแข่งขันนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับก็คือสามารถตั้งค่าได้จากใน Google Sheet นะครับ ในส่วนของ Setting ตรงนี้นะครับ ก็สามารถมาดูวิธีการตั้งค่าได้นะครับ อ่า ก็จะเลือกเป็นประเภทการแข่งขัน ไซส์เสื้อนะครับ อ่า การตั้งคำถามเพิ่มเติมตรงนี้นะครับ ก็คือสามารถมาตั้งค่าได้เหมือนกันนะครับ ในหน้า Google Sheet ตรงนี้เลยนะครับ ถ้าท่านมีคำถามเพิ่มเติมก็สามารถมาระบุในหน้าชีตตรงนี้ได้นะครับ เหมือนเดิมเลยนะครับ คำรับรองนะครับ ช่องทางการโอนเงินก็จะสามารถใส่เป็นรูปภาพได้นะครับ ซึ่งก็ตั้งค่าง่ายๆนะครับ ผ่านทาง Google Sheet ตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ในส่วนของการอัปโหลดรูปภาพสลิปโอนเงินนะครับ อ่า อันนี้ก็จะมีตัวอย่างขึ้นมาให้นะครับ พอกดบันทึกข้อมูลนะครับ ระบบก็จะแจ้งว่ากำลังบันทึกข้อมูล ซึ่งพอบันทึกข้อมูลเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมีการแจ้งเตือนส่งเข้าไปยังตัว Telegram นะครับ ก็จะมีข้อความนะครับว่าประทับเวลานะครับ ชื่อสกุลอะไร เบอร์โทรศัพท์อะไรนะครับ สมัครประเภทการแข่งขันอะไร แล้วก็เป็นรูปภาพสลิปโอนเงินที่เขาอัปโหลดขึ้นมาผ่านระบบของเรานะครับ ก็ถ้าเกิดท่านใดที่ไม่ต้องการที่จะให้ส่งแจ้งเตือนนะครับ หรือว่าอาจจะไม่อยากใช้ Telegram นะครับ ไม่อยากให้ส่งแจ้งเตือนเนี่ย ท่านสามารถมาปรับนะครับสคริปต์ตรงนี้นะครับ ก็คือในบรรทัดที่ หนึ่งร้อยสามสิบ นะครับ ในไฟล์ จี เอส นะครับ ให้ท่านสามารถกดปิดมันได้โดยการใส่เครื่องหมาย slash เข้าไป สอง ครั้งแบบนี้นะครับ ให้กลายเป็นตัวหนังสือสีเทาๆนะครับ แบบนี้เลย ก็ปิดการใช้งานการแจ้งเตือนผ่าน Telegram เรียบร้อยนะครับ ในส่วนของวิธีการตั้งค่านะครับ เหมือนก็คล้ายๆเดิมนะครับ กับตัวเวอร์ชันหนึ่งนะครับ ที่ใช้เป็นตัว Line Notify นะครับ ท่านสามารถย้อนกลับไปดูวิธีการตั้งค่าเดิมได้ในคลิปที่ผมแชร์ให้นะครับ ส่วนการตั้งค่า Telegram Bot Token นะครับ กับ Chat ไอ ดี นะครับ การได้มาซึ่งสองข้อมูลนี้นะครับ ตัว Bot Token กับตัว Chat ไอ ดี เนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมจะแชร์คลิปวิดีโอนะครับสำหรับการรับ Bot Token นะครับ แล้วก็การค้นหา Chat ไอ ดี ให้นะครับ ก็รายละเอียดต่างๆ จะอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ หากท่านใดสนใจนะครับนำไปพัฒนาต่อนะครับ หรือนำไปใช้งานนะฮะก็สามารถกรอกแบบฟอร์มขอรับไฟล์ใต้คลิปนี้นะครับ ผมก็จะทำการส่งคลิปนี้ส่งไฟล์นี้ให้กับท่านนะครับ ก็สามารถนำไปใช้ได้ฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่าย แต่ถ้าหากท่านต้องการสนับสนุนนะครับ ก็สามารถสนับสนุนได้ที่ช่องทางการสนับสนุนตรงนี้นะครับ แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ก็อยากจะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปแบบนี้ต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ